ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับนัทนะครับเกษตรฟาร์มยุคใหม่อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับนัทนะครับก็จะพาพี่น้องนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ สวนไรนาสวนผสมนะครับ ของ คุณพี่อีกท่านหนึ่งนะครับ เกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ เขาได้ทำไรนาสวนผสมนะครับ หลายอย่างจริงๆครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็ มาถามนะครับ ความเป็นมาเป็นไปในการทำนะครับ วิธีการดูแลรักษานะครับ ว่าเฮ็ดจังได้นะครับ เพิ่นคือทำได้งามได้เขียวขนาดนี้นะครับ แล้วก็เพิ่นปลูกหลายอย่างหลายแนวเหลือเกินครับ ทั้งข้าวโพดมะเขือ บักอึ นะครับ หรือฟักทองบ้านเรานี่แหละครับ เดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของสวนนะครับ ไปถาม ชื่อเสียงเรียงนามพี่เขานะครับว่า มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ ในการปลูกนะครับ แล้วก็ปลูกมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆ โอ้ไล่ เยอะจริงๆครับเพื่อนๆนี่จะเป็นแปลง ฟักทองนะครับ กับ มะเขือ นะครับ แล้วก็จะมีแปลงพริกด้วยนะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นแปลงพริกนะครับ พริก มะละกอมะเขือพวงนะครับ ปนๆกันไปนะครับ โอ้ไก่ดีครับเพื่อนๆ ไปกันเลยครับเพื่อน
ครับสวัสดีครับ
ครับเชิญเลยครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับสวนบักอึแล้วก็ไร่นาสวนผสมนะครับ ของพี่อะไรครับ ขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันเนาะ
ครับ
ครับ
พี่ออสครับ
พี่ออสนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวเองหน่อยพี่
ครับ ชื่อสมัยโพธิพครับ
ครับพิกัดเราที่นี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ บ้านโนนประทายตำบลหนองแหนอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับ
ครับ โอ้ ครับ อยู่ยโสธรบ้านเรานี่เองนะครับ
ครับครับ
ครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอความรู้จากพี่ออสนะครับ ในการทำไร่นาส่วนผสมนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับส่วนบักอึเนาะระยะการปลูกเป็นยังไงพี่
ระยะปลูกจะอยู่ที่5 เมตร
ครับ
ระหว่างต้น1 เมตร
ครับผม
ปกติจะ ทั่วๆไป
ครับ
จะปลูกกันแบบนี้
ครับ ก็คือ5 เมตรระยะห่าง5
ครับ
คูณเมตรว่างั้นเถอะ
หาคูณเมตรเป็นร่องคู่
โอ้5 คูณเมตรเป็นร่องคู่เนาะ
ร่องคู่ครับ
ครับผม
ร่องคู่นี่กับประมาณถ้าจะให้ดีก็ต้อง2 เมตรครับ
โอ้ครับ
แต่เขา
แล้วก็ ตั้งแต่เราเริ่มปลูกถึงระยะเก็บเกี่ยวนี่ กี่วันพี่
3 เดือน
3 เดือนเนาะ
3 เดือน90 วัน
90 วันเนาะ
ครับ
โอ้แล้ววิธีการดูแลรักษานี่เป็นยังไงพี่ ยากไหมครับ
ถ้าว่ายาก
มีโรคไหมไอ้พวกนี้
กะมีประจำตัวมันคือกันครับถ้าเป็นไวรัสแบบตรงนั้นนะก็คือบ่ได้
โอ้ครับก็คือมีโรคของมันคือกัน
มันจะบ่ได้ลูกเลย นี่คือโรคที่เฮ็ดให้ ชาวสวนบักอื้อนี่เก่งได้วัน
โอ
แต่ว่าเขาบ่เป็นโรคกะโดยมากก็รักเสียแค่เพี้ยแค่หนอนแมลง
้ ครับ
กับ บ่ถือว่าหนักหนา อันนี้มันใกล้สิได้เก็บแล้วก็มีโรคลงแน่
ครับ
ก็จะได้ตัดอีกบ่กี่มื้อ
อันนี้ก็คือระยะที่ใกล้จะได้เก็บแล้วใช่ไหมครับก็คือได้อายุแล้วใช่ไหมเนาะ
ครับอีกบ่ ได้อายุแล้ว
พี่น้องครับมาดูกันเลยครับ ป๊าดโอ้ยพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ฟักทองอะไรมันคือใหญ่โพดใหญ่โพ ใหญ่คักใหญ่แน่คักแท้ ดูสิครับ
ประมาณ
โอ้โห
10 โล
ลูกหนึ่ง10 โล
ครับลูกใหญ่
เราขายยังไงพี่เนี่ย
มีพ่อค้ามารับครับ
โอ้ก็คือเรามีพ่อค้ามารับซื้อถึงสวนเลย
ครับ หมูมีพ่อค้าปลูกหลายบ่ได้ครับ
โอ
แต่ในขายเองนี่ปลูกแค่
้ <laughs>
ไร่เดียวก็ขายยากขายเบิดยากแล้ว
โอ้เขาซื้อยังไงพี่ราคาเป็นไงเวลาเราขายนี่เขาซื้อเราโลละเท่าไหร่
อันนี้ ตามท้องตลาดขึ้นลง
โอ้
ขายคือยังช่วงผมปลูกวาง ขายวางเดือนพฤศจิกายนนั้นได้โลละ13 บาท
ป๊าดพี่น้อง โลละ13
ครับได้
ป๊าดไล่ลี่ลูกหนึ่ง10 กว่าโล
ครับได้บะอื้อ
โอ้ลูกหนึ่งเป็นร้อยได้เนาะ
ครับร้อยกว่าแล้วโล
โอ้ ร้อย <laughs> ร้อยกว่าเนาะขั้นต่ำก็เป็นร้อยแล้วอันนี้พูดถึงลูกใหญ่ๆเนาะ
13ก็ร้อยกว่านะ ครับลูกใหญ่ลูกเล็กมันก็มี
ลูกเล็กก็เป็นร้อย
ลูกเล็กก็ประมาณ 4-5 โล
โอ้ลูกเล็กๆก็ประมาณนี้นะครับประมาณ 5-6 โลได้ป่ะครับ
4 5 6ลูกนี่นะอยู่ประมาณ6 โล
โอ้ครับลูกนี้ก็ประมาณ6
6โล
โลนะครับ
จ้องนี่ก็ประมาณ 3 โล
ก็เป็นร้อย ครับ แล้วทีนี้
แต่ว่าฤดูนี้บ่แพงดอกฤดูนี้
พวกนี้เขาชอบน้ำไหมครับพี่
เบิดไป2 หนองแล้ว
โอ้น้ำหลักๆที่เราใช้ ในการทำเกษตรที่นี่เป็นน้ำอะไรพี่
น้ำห้วยครับน้ำสระ
เป็นน้ำห้วยก็คือเป็นน้ำห้วยของตามบ้านเราเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ บ่ได้ใช้
เพราะเราไม่มีชลประทาน
เพราะว่า บ่อน้ำบาดาล แถวนี้มันหายากอยู่
โอ
ติด้ภูเนาะ
ครับ โอ้ โห รายได้ก็ดีอยู่ใช่ไหม
ก็เลี้ยงครอบครัวได้เหรอครับ
เลี้ยงครอบครัวได้นะครับ
ครับ
พี่อายุจักปีแล้ว ขออนุญาตถามเนี่ย
40 กว่า 40 กว่าปีครับ
40 กว่าปียังบ่เท่าเนาะ
ครับยังพอเฮ็ดได้อีกหลายปีดอกครับ
ยังพอเฮ็ดได้อีกหลายปีครับ
แข็งแรงไปนะ
เฮ็ดมาจักปีพี่
7-8 ปีแล้วครับ
7-8 ปีแล้วเนอะโอ้โหนานอยู่ดีครับ
ก็ ได้รถได้เรือได้ให้ได้หยังอยู่
โอ้ก็คือเราทำเป็น เชิงผสมผสานอย่างนี้เนาะ
แม่นครับ
นอกจากทำฟักทองแล้วเราทำอะไรอีกพี่
ก็มีพวกข้าวโพดบักพริกบักเขือ
โอ้ครับ
ที่
โอเคเดี๋ยวให้พี่เขาพาไปดูนะครับ แปลง มะเขือก่อนแล้วกัน
ครับ
ครับเพราะว่าเดี๋ยวค่อยขึ้นไปแปลงข้าวโพดเนาะ
ครับ
ครับโอเคไปกันเลยครับเพื่อนๆตัวมะเขือนี่เราปลูกทั้งหมดจักไร่พี่
ประมาณ10ไร่ครับ
10 ไร่เลยใช่ไหม
ครับ
โอ้ไร่อยู่ด้วยนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึง แปลงข้าว มะเขือนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นมะเขือพันธุ์อะไรครับพี่
มะเขือดาวิกา
มะเขือดาวิกา
ครับ
อายุการเก็บเกี่ยวนี้
2 เดือน
2 เดือนนะครับ
ครับ
แล้วก็ตั้งแต่เริ่มปลูกนี่เราใส่ปุ๋ยอะไรยังไงมั้งพี่
ก็ ก้อนปลูกกับรองพื้นฝุ่นปุ๋ยแล้วก็ปลูก
เป็นฝุ่นเป็นขี้ไก่ขี้วัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะครับ
ครับ ครับขี้ไก่แกบครับ
ขี้ไก่แกบเนาะ
ครับ
ลงทุนไร่บันไดพี่ตั้งแต่เริ่มปลูก
ถ้าเป็นบักเขือนี่ก็บ่หลายครับเพราะมันบ่ได้ปลูกหลายบ่คือบักอือ
โอ
ถ้าเป็นบักอือคือยังหั่นก็หลาย
้ ไร่อยู่เนาะ
ครับ
โอ้แล้วก็เรื่องระบบน้ำในการที่เราใช้ ในทำหลักๆเนี่ยเราใช้ระบบน้ำอะไรพี่
ใช้เป็น น้ำหยด
โอ้น้ำหยดก็ใช้ได้คือกัน
ครับใส่น้ำหยด
ครับ
แต่ว่าถ้าให้ดีต้องมีสปริงเกอร์ร่วม
อันนี้นะครับ โอ้ครับ
สปริงเกอร์นี่สิช่วยล้างพวก ขี้เพี้ยพอกเพี้ยไฟน้ำใบมัน
โอ้แล้วพวกนี้มีโรคเหมือนกันไหมครับ
สปริงเกอร์ มีครับนี่ ตัวแมลง
โอ้ไอพวกนี้มันเป็นพวกแมลงอะไรพี่นี่
ไอ เพี้ยจักจั่น
โอ้อันนี้นะครับ
ศัตรูตัวสำคัญเป็นรัด
เพื่อน เพี้ยจักจั่นเหรอครับ
แมน
โอ้
ศัตรูตัวสำคัญ
ลักษณะการทำลายของมันนี่มันเป็นยังไง ดูดน้ำเลี้ยงหรือว่ามันกัดกินใบ
นี่ กรอบใบจะเริ่มกินเหลืองนี่
โอ้
ดูกินน้ำเลี้ยง
ดูดกินน้ำเลี้ยงใต้ใบเนาะครับ
ใต้ใบ
โอ้ก็คือมันจะทำให้ผลเสีย
ถ้า แม่นครับถ้ามันลงหลายๆอยู่บ่ได้บ่ถึงเดือนใบก็จะหายหมดเลย
โอ
เหลือง้แล้วก็หล่น
ครับ แล้วตอนนี้มะเขือนี่เริ่มได้เก็บผลผลิตแล้วใช่ไหมครับ
แม่นครับเก็บแล้ว
อันนี้ก็คือพวก มะเขือนี่จะเป็นพืชผักที่เราเก็บขายรายวัน
ครับไปตามตลาดนัด
ครับ ตามตลาดนัด
ครับ
วันละเท่าไหร่พี่รายได้
มันก็บ่ตายโตเลยแต่ละรอบ
ครับ ขั้นต่ำ
ก็มีข้าวโพดน้ำเนาะขั้นต่ำกับ1,000
ครับ
กว่าบาทเนาะ
1,000 กว่าบาทต่อวันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรายได้รายวันนะครับ
ครับ
รายได้รายเดือนก็จะเป็นบักอื้อ
ครับ
ที่เป็นหลักๆนะครับ
ครับ
บักอื้อก็คือขายได้แต่ละครั้งก็คือ
เงินหลักแสน
เงินหลักแสน
ครับ
อันนี้คือเงินหลักพัน
ครับ
นะครับ <laughs> ใช้จ่ายในครัวเรือนบักอื้อเป็นเงินเก็บไป
ใช้จ่ายในครัวเรือน ครับผม ครับ
เป็นเงินหลักพัน
เก็บไปใช้หนี้ไปท่านนะ
โอ
แล้วก็ลงทุน้ที่ต้องการซื้ออหย่างที่มัน
ครับ
ที่เขาต้องการนะไป
ครับ เมื่อกี้ลืมถามไป ลงทุนไล่บันไหนพี่ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยบักอึ
ฝักทอง ลงทุนรอบนี่เมื่อไปประมาณ 70,000 ครับ
70,000มีลงทุนอะไรหลักๆแน่พี่
ขี่ไก่รถ6 ล้อหนึ่ง
โอ้ครับก็คือเราต้องลองพื้นด้วยขี้ไก่
รองพื้นครับใส่2 รอบ
ครับ
รองพื้นแล้วก็ตอนกบ
ครับก็คือรองพื้นก่อน ลงเบี้ย
ครับ
ครับ
แล้วก็กบปุ๋ยกับประมาณ20 กว่ากระสอบ
ปุ๋ยนี้เราใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีป่ะครับ
ปุ๋ยเคมีครับ
ครับปุ๋ยเคมีก็คือสูตรทั่วไปสูตรเสมอบ้านเราเนี่ยนะเนาะ
ครับ ตาม อายุครับตอนน้อยก็สูตรพวกสูตร16 88ครับต่อมาก็ได้18เสมอ
โอ้
18เสมอ
ครับ แล้วก็เวลาเราไปขายเราก็ขายตามท้องตลาดบ้านเราเนี่ยนะเนาะ
มะเขือนี่ขายตามท้องตลาดครับแต่ว่าถ้าเป็นมะอื้อนี่มีเฒ่าแก่มารับครับ
ครับ ครับ แปลงนี้ใกล้จะได้เก็บแล้วใช่ไหมพี่ บักอื้อ
อันนี้นี่มันเป็นบักอื้อมาปลูกทิมๆว่าต้นพันธุ์มันเหลือมาจากคุณเอาบ่ได้ไปดูแลครับ
โอ้ปาดนี่ขนาดปลูกทิ้งเลยครับเพื่อนๆมาเมืองเอารถ
แต่ว่าโลกมันรุนแรง บ่ได้มาดูแลเพราะว่ามันบ่ได้อยู่ฟังที่
อันนี้
บ่ได้อยู่น้ำมูไว้มันนั่นเถอะ
ปลูกทิ้งด้วยครับ นี่ครับลักษณะการปลูกทิ้ง <laughs>
มันเป็นสายพันธุ์ของมันแนวกันหน่วยใหญ่อยู่แล้ว
โอ้ครับอันนี้มันเป็นพันธุ์อะไรครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นทองสยาม
เป็นทองสยาม
ครับ
ก็คือเป็นพันธุ์ที่เขานิย
เนี่ย
มปลูกกัน
พันธุ์นี่มาใหม่อยู่
โดยทั่วไป
พันธุ์นี่มาใหม่อยู่ ย่างไปเขาขวดน้ำต่อ
เฮ็ดไล่ปันไดครับตัวนี้เฮ็ดยากเฮ็ดไล่ปันได กว่าจะได้ประมาณนี้
ว้า มันก็อยู่กับความเข้าใจของผู้เฮ็ดเนาะ
<laughs>
ผู้เฮ็ดเก่งก็เก่งผู้เฮ็ดได้ก็ได้
โอ้ ครับก็คือบ่แม่นว่า
อาศัยประสบการณ์
ก็คือมันต้องผสมด้วย
แม่น
ครับ ต้องผสมก็คือต้อง เอาตัวเมีย มาผสมตัวผู้หรือตัวผู้ไปผสมตัวเมียครับ
เอาตัวผู้แล้วเนาะ
เอาตัวผู้ด้วย <laughs> ผสมบักโมนะ
ผู้บ่าวไปหาผู้สาว
ก็คือวิธีการผสม
ครับ
ก็คือเราเอาตัวผู้ มาผสมใส่ตัวเมียครับวิธีการผสมยังไงพี่ก็คือเอา
ครับผม เอาดอกตัวผู้มาปอก
ครับ
แล้วก็ไปต้วย
ครับ
ดอกตัวเมีย
ครับเอาไปจุใส่เนี่ยนะ
เอาให้ละอองมันติดแหละละอองตัวผู้ติดของละอองตัวเมีย
ครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการผสม
ครับ
เกสร
ครับ
ครับ
ถ้าให้ดีนี่ผสมแล้วปุ๊บตัดยอดไว้ก็ได้
อ๋อเพื่ออะไร
เพื่อว่าลูกต่อไป มันจะบ่ได้สร้างยอดการบ่ได้สร้างยอดมันก็จะมาเลี้ยงแค่ลูกของมัน
ครับ
ครับบ่สร้าง
ข้อดีของการผสม
ผสมเนี่ยมันติดอยู่แล้วแต่ว่าพอดีของการตัดยอดน่ะลูกมันสิใหญ่เร็ว
ครับ ครับ
ลูกมันสิใหญ่เร็ว
ใหญ่เร็วสมบูรณ์
ครับเพราะว่ามันจะบ่ได้ไปเลี้ยง
ข้าวโพดหวานนี้ก็เป็น รายได้รายวันเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ปลูกทั้งหมดจากไร่พี่
4 โล จักไรล่ะ บ่หาไรอยู่บ่4
4 โล
กิโล มันปลูกห่าง
บ่แม่น 4ไร่บ่ล่ะครับ
4-5 ไร่นะประมาณนี้แหละ
<laughs> ไร่ละโลเนาะ
ครับ
แล้วระยะการปลูกเป็นยังไงพี่ตัวนี้
40 เซน
40 เซนต่อหลุม
ครับ
อันนี้เป็นข้าวโพด อะไรครับ
ตอนนี้เป็นฮันนี่คิง
เป็นข้าวโพดหวาน
มันจะหวานกว่าสายพันธุ์อื่นที่เคยปลูกมาอยู่นะ
ครับ ระยะห่าง 40 เซน
รสชาติ ครับสองต้น
อันนี้ลักษณะการปลูกเราปลูกแถวเดียว
แถวเดียว
คือจังได้ปลูกแถวเดียวพี่เห็นบางที่เขาปลูก2แถว แตกต่างกันจังได้ครับ
ผมก็ อาศัยรถ เข้ากบง่ายใส่รถไถเลย
โอ
ใส่รถ้ไถกว
ครับ
มแล้วก็รถไถผ่านชักร่องมันเท่าน่ะ
ครับ
มันจะง่ายกว่ากันถ้าเขาเฮ็ดสวนสองต้น คือใส่น้ำหยดต้องกินสองฝั่งกันวะ
อ๋อครับ
แบบนั้นมันก็จะกวมอะไร
อืม
เห็ดเอาง่ายเจ้าของเราไป
ครับ <laughs> แล้วทีนี้พอหลังจากเราเริ่ม เพาะเบี้ยลงไปแล้วเนี่ย กี่วันถึงเริ่มให้ปุ๋ยพี่
ประมาณ20 มื้อ
20 มื้อให้ปุ๋ยครั้งแรก
ครับ
ครับอันนี้มีรองพื้นไหม
มีคือกันครับ
รองพื้นก็คือ
อันนี้บ่ได้ร้องครับอันนี้มาให้ปุ๋ยกับฝุ่นพร้อมกันไปเลยเพราะว่า
อ๋อ
ป้าปลูก
ครับ
เก่งว่ามันสิบ่ทันราคาในช่วงหมวกหลายเห็นไหม
อ๋อก็คือ
ก็เลยต้องเดินสายน้ำแล้วก็ปลูกเลย
ปลูกกะบังคับออกปลูกนอกฤดู
บ่แม่นนอกฤดูแต่ว่าอย่าเล่าให้หมู่มีหลายเห็นไหม
อ๋อ
ถ้าเดือนมีนานี่มีนาไปเมษามันจะหลาย
ครับ โอ้ ก็คือชิงปลูกก่อนคนอื่น
ลงทุนก่อนได้เปรียบนะ
อืม ครับครับ เวลาเราขายนี่เราขายจังไดพี่
ฝักละ5 บาทครับ
ฝักละ5 บาท
ครับ
โอ้แพงอยู่ดีครับ ฝักละ5 บาท
บ่ได้ขายเป็นโลขายเป็นฝักนะ
ขายเป็นฝักเอานะครับ
คันไปนั่งตามตลาดนัดกับ3 ฝัก20
โอ้ครับผม อันนี้เราให้เป็นระบบน้ำหยดเหมือนกัน
ครับ
กี่วันให้น้ำครั้งหนึ่งพี่
ทุกมื้อครับ
ให้ทุกวัน
ให้ทุกมื้อประมาณมื้อละ30 นาที
โอ้อันนี้ผมขอถามเนี่ยเฮ็ดจังได้มันคือใบเขียวครับแท้
ก็ยังไงมันก็ต้องเขียวอยู่ได้หรอเขา โพดเนาะ
<laughs> ว่าผมเห็นบางที่เนี่ยมันใบเหลืองเนี่ยพี่
มันเป็นโรคมั้ง
ใบมันเหลืองเหมือนมันขาดธาตุอาหาร
ครับบ่มีฝุ่นอยากเป็นอยู่ดอก
โอ
อันนี้มันมีฝุ่น้
ครับ ก็คือใบมันเหลืองต้นมันเล็กอ่ะ
อ๋อแม่นคันบ่มีฝุ่น มันก็จะบ่เขียว
ครับ
เอาง่ายๆปลูกหยังก็ตามคันบ่มีฝุ่นปลูกงามยาก
โอ้ก็คือฝุ่นนี่รองพื้นไว้เลย
บ่รองพื้นก็ต้องมากบคือเขา
ครับ
นี่ก็ปุ๋ยก็เบิดแค่ 4ไร่กับ4สอบ
โอ้ 4ไร่ก็ 4ไร่ละสอบ
บ่ได้ ประมาณไร่ละสอบ
ตีไปโดยประมาณนั้น
ซึ่งถ้าเขาใส่ตะปุ๋ยล้วนๆมันจะเบิดหลายกว่าหั่น
อันนี้ใช้เวลาเก็บเกี่ยวจักมือพี่จักวัน จักเดือน
75มื้อ
75มื้อ
ประมาณ
ก็คือเราถึงหักแล้ววิธีการดูว่ามันหักได้ตอนไหนยังไงเราดูจากไหนพี่
ครับ มันก็แก่อยู่มันมีอยู่พี่ทางพี่ฝักมันแก่
พาผมไปเบิ้งเนี่ยว่า เวลามันจะเก็บได้เนี่ยมันจะเป็นยังไง
มันเป็นอยู่นี่3รุ่นหมด ตัดไปแล้ว2รุ่น
โอ้ทีนี้ก็คือเราจะปลูก3รุ่นเลยป่ะครับ
5รุ่นพุ่นแล้ว
5รุ่นเลยดิ
ขายอยู่ขายตั้งแต่ เดือนกุมภาพันธ์จนฮอดเมษามา
โอ้ ลักษณะการปลูก ห่างระยะแต่ละรุ่นนี่กี่วันพี่
ประมาณบ่เกิน10มื้อแล้วแต่ความง่ายของเขาน่ะ
10 มื้อหนึ่งรุ่น10 มื้อหนึ่งรุ่น
ประมาณนั้นถ้าว่าไทยดีต้องเก็บมื้อมันบ่ทันขาย
อ๋ออาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งหนึ่งรุ่น
ถ้าให้ดีประมาณนั้นรุ่นละถุงละถุงละถุง นี่ฝักเลย
โอ้อันนี้ก็คือฝักที่
ครับ
พร้อมเก็บแล้ว
พอเก็บ
ก็คือลักษณะการดู เราดูที่หัว
ครับ มันจะใหญ่ และกำมันก็จะแน่นครับ
อ๋อ ครับ
ถ้าหาก
ก็คือโดยทั่วไปก็คือไอ้คนเนี้ยมันก็จะเป็นสีน้ำตาล
แม่นครับ
สีน้ำตาลเข้มบ่ครับ
ครับ
อันนี้ก็ยังเบาได้ดีด้วยเนาะ
ครับยังกับพอดีเริ่มพอดีกินน่ะ
อื
แต่ว่าถ้าถามว่ามัน
ม
รุ่นนี้เฮ็ดกับโคตรอดเนยบ่ทันเหมาะสมแกะมันได้
อืม
ฝักประมาณ
พวกนี้เวลาขายเราไปขายที่ไหนพี่
ขายเองมั่งไปมีพ่อค้ามารับน้ำมั่งครับ
โอ้หลักๆก็คือเราจะไปขายเอง ก็จะได้ดีกว่า
แม่นครับขายเองรุ่นนี้ก็3ฝัก20
ขายตามไหนพี่ตามตลาดหรือว่าเข้ามารับอ๋อตามตลาดนัด
ตลาดนัดครับ ครับ ถ้าแม่ค้ามารับก็ รุ่นนี้ก็ฝักละ5 บาท
โอ้ครับ ก็มีขายตลอด สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปทุกรุ่น
นี่ครับ ครับ ครับ เขาฤดูฝนก็ยังค่อยเริ่มไหมอีกฤดูร้อนนี่มันคนก็ร้อนเฮ็ดหยังก็ยาก
อืม ปลูกยากไหมพี่ข้าวโพด
กับบ่ยาก
เรื่องการดูแลรักษา
ครับ ก็มีแต่หนอน
มีนอนอย่างเดียวเนาะ
แล้วก็โรคเขาเอิ้นใบไม้แพ้ใหญ่บ่นี่ตัวนี้ก็สำคัญ
พวกนี้เราใช้อะไร ดูแลกำจัด
นี่ลักษณะใบเหลืองๆแบบนี้ นี่คือโรคของเขาแล้วเนี่ย
โอ้เป็นเหมือนคล้ายๆเชื้อราป่ะครับ
เชื้อรานั่นล่ะ
โอ้
ไม่เหมือนเลยเชื้อราเลย
เชื้อราเนี่ยครับเพื่อนๆ โอ
<laughs> นี่แหละโรคประจำตัวเขาตัวนึงก็เฮ็ดให้ฟักน้อยถ้าเป็น
้
ผักสิบ่ใหญ่
อืม พวกนี้ก็คือเป็นเหมือนพวกเชื้อรา
แถวได้เป็นนี่
ร้อนอากาศร้อนๆอย่างนี้ก็เป็นคือกันป่ะครับ
เป็นครับ
โอ้มันไม่ได้เลือก
โอ้
ว่า
ยร้อนก็มีหมอคือเก่าเนาะ
อ๋อพวกนี้เปราะบางเรื่องความชื้น
ครับ
อืม
นี่ต้นใดมันขึ้นมาจังที่แล้วเนี่ยก็ฝักมันจะน้อย
ครับ
แต่ต้นใดมันขึ้นมาว่าทันก็ฝักมันก็ใหญ่
ตัดทิ้ง ถ้าต้นไหนเป็น
บ่ตัดแล้วไว้ให้งัว
ว่า
มีงัวอยู่
ครับอ๋อหลังจากเราหักข้าวโพดแล้วก็คือต้นมันเราก็เอาไว้ ให้พวก
เอาไปเลี้ยงวัว
สัต ว์เลี้ยง
ครับ
นะครับเอาไว้ให้สัตว์เลี้ยงกินต่อ
ครับ
นะครับ โอเค แล้วก็วันนี้นะครับผมก็ได้ความรู้จากพี่อ็อดนะครับเป็นอย่างมากนะครับในการ ปลูกไรนาส่วนผสมไม่ว่าจะเป็นบักอึนะครับบักอึเงินแสนของพี่อ็อดนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด หรือว่าพวก มะเขือเปราะ
เขือ ครับ
นะครับ วันนี้ก็ได้ความรู้จากพี่อ็อดมากเลยไม่ว่าจะเป็นวิธีการดูแลนะครับ พี่อ็อดก็บอกได้อย่างละเอียดเลยไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาเรื่องระบบน้ำ ต้นทุนค่าใช้จ่าย ระยะเวลาเก็บเกี่ยว ครบทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ในการทำนะครับหรือว่าสนใจ ผลผลิตของพี่อ็อดนะครับมีเบอร์โทรไหมพี่
มีครับ
ขออนุญาตขอเบอร์โทรเนี่ย
084
ครับ
794
ครับ
7789
ครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ที่ท้ายลิงก์นะครับ ตามเบอร์ที่พี่อ็อดให้ไว้นะครับท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามพี่อ็อดเข้ามานะครับว่ามีข้าวโพดขายไหม มีบักอึไหมขายอยู่ใช่ไหมพี่
ขายครับ
ขายอยู่ตลอดนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเขตใกล้เคียงเนาะ
ครับ
ท่านใดที่ติดตามรับชมนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับช่วยกันดูแลกันต่อไปนะครับ แล้วก็ ครั้งหน้านะครับนัดนะครับจะพาพี่น้องนะครับไปเยี่ยมชมนะครับไรนาส่วนผสมหรือว่าจะเป็นเกษตรผสมผสานที่ไหนนะครับโปรดติดตามกันตอนต่อไปวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อ็อดนะครับแล้วก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีด้วยนะครับครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ